มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องของระบบจิตที่มัน มัน มันไม่ลึกหรอก แต่มันต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ เริ่มต้นจาก คำว่า ความโชคดีของมือใหม่ ความโชคดีของมือใหม่ อันนี้เราเราควรจะเข้าใจ มันเป็นทุกเรื่องนะ คือ ธรรมชาติของสมองเนี่ย มันถูกโปรแกรมเอาไว้ ที่ให้ทำงานคล้ายคลึงกับจิต สมองเนี่ยสงสัยทุกเรื่องเพื่อความอยู่รอด แต่สมองจะมีการตอบสนอง ไม่เหมือนกับ จิตวิญญาณของเรา หรือที่ฝรั่งเรียกว่าจิตใต้สำนึกผมเรียกว่าจิตวิญญาณแล้วกันนะครับ สมองจะเป็น บุคลิกแบบขี้สงสัย แต่ไม่อย่างลึก สงสัยเพื่อตัดสินใจแค่ว่า จะหนีดีไหม หลักๆเลยสมองเนี่ยจะหนีดีไหม บรรพบุรุษเราสมัยที่อยู่ในป่าเนี่ยก็สร้างกระบวนการนี้เข้ามา แล้วก็ถ่ายทอดใน ดี เอ็น เอ ของเรา ถ่ายทอดไปในระบบจิต เพราะว่าเราอยู่ในป่า เราไม่ได้อยู่ในบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วเราก็ยังล่าสัตว์ สมัยที่มนุษย์กำเนิดขึ้นมาเนี่ย ดังนั้น การอยู่ในป่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่อ่อนแอที่สุด แต่มนุษย์มีบางสิ่งที่เหนือกว่า สัตว์ทุกชนิดในโลกเลยก็คือสมองส่วนหน้า มนุษย์สามารถเชื่อมต่อกับปัญญาของ จักรวาลหรือพระเจ้า มนุษย์สามารถเชื่อมต่อกับคลังความรู้ของพระเจ้า ถ้าเราจินตนาการว่าพระเจ้า ท่านรวบรวมความรู้จากมนุษย์ทุกคนเอาไว้ในห้องสมุดของของพระองค์ พระองค์รู้หมดแล้วล่ะ แต่พระองค์ย่อยความรู้มาเป็นห้องสมุด เปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันนะฮะ จะได้ง่ายๆ เราอยากรู้อะไรเราต้องหาวิธีการเข้าห้องสมุด ห้องสมุดของปัญญา นะฮะ ปัญญาของพระเจ้านะ อันนี้ในความหมายแรกของพระเจ้า มนุษย์มีลักษณะตรงนี้คือ สามารถที่จะพัฒนาจิต จนเปลี่ยนคลื่นความถี่ของจิต ให้มันซิงค์หรือว่าจูน หรือว่าเชื่อมคำว่าซิงค์ S Y N C อะไรเนี่ย ให้มันซิงค์กับ คลื่นความถี่เดียวกัน กับ พระเจ้า เพื่อที่จะเข้าไปในห้องสมุดคลังความรู้ปัญญาของพระเจ้า อยากสร้างอยากทำอะไรรู้หมด นะฮะ นี่คือศักยภาพของมนุษย์ เป็นศักยภาพของจิต ในขณะเดียวกันมนุษย์ก็ต้องหนีสัตว์ทั่วไปต่างๆ ดังนั้น หน้าที่ของสมองที่สงสัยนี่มันอยากรู้ทุกเรื่อง แต่สุดท้ายสมองมักจะหนีเอาตัวรอด หรือทำแค่เอาตัวรอด นี่คือการใช้สมอง นะครับ สมองก็พัฒนามาตั้งแต่ก้านสมอง ก้านสมอง ใครที่อยู่ในคอร์สเรียนของเราเนี่ย โดยเฉพาะคอร์ส สามสิบ วัน นะครับ ถ้ายังไม่ไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแนะนำให้ไปเริ่มต้นตั้งแต่ระเบิดตัวตน นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ปูพื้นฐานไปก่อน ปูให้ละเอียด ปูให้เนียนเลยนะ ในคอร์ส สามสิบ วันเนี่ยจึงมีกระบวนการในการที่เราจะเชื่อมต่อ เชื่อมต่อ ระหว่าง คลังปัญญาของพระเจ้ากับร่างกายมนุษย์นะคะมันจะมีจุดรอยต่อที่สำคัญก็คือตรงฐานกะโหลกกับกระดูกไขสันหลัง กระดูกไขสันหลังเข้ามาเชื่อมต่อกับฐานกะโหลกนะ ตรงจุดนั้นเป็นจุดสำคัญ ถ้าคนโบราณเขาก็เรียกว่าร่างกายเรามีจุดจักระ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้จักระหรือว่าต่อมไร้ท่อต่างๆที่เชื่อมต่อกับพลังงานภายนอก เข้าใจคำว่าต่อมไร้ท่อไหมคือไม่มีท่อ แต่ไอ้ต่อมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นต่อมหมวกไตหรือต่อมอะไรเนี่ย มันแปลกตรงที่ว่า มันสามารถที่จะ สั่งการ แบบไร้สายแบบไวเลสแบบ Wi-Fi เนี่ย ไปยัง อวัยวะต่างๆในร่างกาย เป็นต่อมที่สื่อสารกับเครือข่ายในร่างกายของเราแบบไร้สาย แบบ Wi-Fi มันไม่ได้สื่อสารเฉพาะในร่างกายของเราจักระต่างๆเนี่ย แต่สามารถสื่อสารกับพลังภายนอกที่เรามองไม่เห็น เริ่มต้นแล้วนะว่าที่ฮาร์ฟเอเกอร์บอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องเริ่มจากสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็เริ่มจากสิ่งภายใน สิ่งที่มองไม่เห็นที่ท่านพูดนั่นคือ เรื่องของจิต นะคราวนี้ไอ้ตรงต่อมไอ้ตรงฐานกะโหลกกับ ไขสันหลังเนี่ย แนวกระดูกไขสันหลังเนี่ย เป็นแนวของ จักระต่างๆ เวลาที่เราดำเนินชีวิตด้วยความ ด้วยความเครียดร่างกายเราจะอุดมไปด้วยคลื่นความถี่ด้านลบ นะครับมันอาจจะไปกระจุกอยู่บางจักระ ถ้าเป็นเรื่องของสมองก็ไปกระจุก ไปกระตุ้นความเครียดความโกรธเนี่ย ไปกระตุ้นการทำงานของสมองในส่วนของสัญชาตญาณ ในแบบสัตว์เลื้อยคลานในแบบสัตว์ที่แบบ ดุ เดือดอาฆาตก็อยู่บริเวณท้ายทอย การพัฒนาสมองเนี่ยควบคู่ไปกับการพัฒนาทางจิต นะครับเหมือนเริ่มเหมือนจะในห้องเรียนไหมฮะ <laughs> เริ่มเหมือนจะในห้องเรียนนะ การพัฒนาของสมองของมนุษย์เนี่ย ควบคู่ไปกับการพัฒนาทางจิต จิตปิ๊งแวบจิตคิดอะไรได้เนี่ย มันก็จะปรับโครงสร้างของสมอง ลองไปค้นดูใน Google เขาบอกว่า สมองของมนุษย์เนี่ย พัฒนาและเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่มีคำว่าสมองฝ่อ แต่เขาก็ค้นพบต่อไปว่าสมองของมนุษย์เนี่ยพัฒนาไปตามโครงสร้างทางอารมณ์และจิตใจของมนุษย์ เราอยากเรียนรู้เรื่องอะไรเราอยากใฝ่รู้เรื่องอะไรเรามีอารมณ์ที่อุดมไปด้วยความสุขหรือความเศร้า สมองมันจะปรับโครงสร้างรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามโครงสร้างของอารมณ์เรา อย่างเช่น เรา อยากจะทำธุรกิจออนไลน์ และเราก็ไม่เคยทำ แต่เรามีความมุ่งมั่นในการที่จะเรียนรู้ แม้ว่าจะเจออุปสรรค ฉันจะต้องเอาชนะให้ได้ อารมณ์ความรู้สึกแบบนี้มันก็จะไปปรับโครงสร้างของสมอง ให้สามารถหลั่งสารต่างๆที่สอดคล้องกับแรงปรารถนาของเรา ลดความกลัวโดยการหลั่งสารแห่งความกลัวลง ไปเพิ่มระดับการหลั่งสารของความตื่นเต้นความสุขเข้ามา นี้เราจะเห็นแล้วว่าจิตกับสมองเนี่ยมันลิงก์หากัน ฝึกให้คิดบวก ทำไมมันถึงไม่คิดบวก มันจะบวกได้ยังไง เพราะเราคุ้นเคยกับความคิดลบ ความคุ้นเคยเนี่ย คือประตูสำคัญที่เราต้องผ่านไปให้ได้นะครับ ลดน้ำหนักได้ไม่ได้ก็อยู่เอาชนะความคุ้นเคยเดิมไปสู่ความคุ้นเคยใหม่ อุปนิสัยเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่มันก็เชื่อมโยงกับ สมองส่วนต่างๆ อันนี้ด้วยสัญชาตญาณอย่างหนึ่งที่มนุษย์มีในแบบที่สัตว์ทั่วไปไม่มีก็คือมนุษย์มี จินตนาการ จินตนาการที่ทำให้เกิดเวลาออกขึ้นมาสามช่วง